ผู้ช่วยศาสตราจารย์อภิญญา คิดการ เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนาจังหวัดลพบุรี ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดสาขาคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมพรมงกุฎไทย เหรียญเชิดชูเกียรติ เหรียญจักรพรรดิมาลา ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษาป.7 โรงเรียนสตรีอุดมวิทยาอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ระดับอุดมศึกษา จบวิทยาศาสตร์บัณฑิตคณิตศาสตร์ มศว.สงขลา ระดับบัณฑิตศึกษา จบการศึกษามหาบัณฑิต มศว.ประสานมิตร ประวัติการทำงาน เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2528 สถานที่ ณ โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร จากนั้นปฏิบัติราชการในตำแหน่งต่างๆ พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล พุทธศักราช 2535 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา นครราชสีมา พุทธศักราช 2544 ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับ 8 สังกัดกระทรวงอุดมศึกษา ณ สาขาคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
สวัสดีค่ะผศ.อภิญญา คิดการ สาขาคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์ เริ่มรับราชการที่มทรอีสานตั้งแต่ปี 2535 จวบถึงวันนี้ก็ 3 ทศวรรษ เริ่มเข้ามาตั้งแต่เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา เปลี่ยนมาเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล จนมาถึงบัดนี้ก็คือมทรอีสานค่ะ สิ่งที่ยึดมั่นในการทำงานก็คือการตรงต่อเวลาความรับผิดชอบ แล้วก็การมีระเบียบวินัย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลไปยังนักศึกษา ในขณะที่สอนก็จะเข้มงวดกับนักศึกษาเรื่องเวลามาก ก็คือจะสอนเข้าสอนให้ตรงเวลา แล้วก็ปล่อยตรงเวลา นักศึกษาก็เช่นกัน ก็อยากจะปลูกฝังในสิ่งนี้ให้นักศึกษาทุกคนที่มาเรียน ได้รับสิ่งนี้ไป อย่างดีค่ะ ความประทับใจที่เราสอนแล้วนักศึกษาประสบความสำเร็จกลับมาหา มาพูดมาคุยกันว่าตัวเองก้าวหน้ายังไงประสบความสำเร็จยังไง มีนักศึกษาคนหนึ่งที่จำได้สมัยอยู่ปวส เรียนปวส หลักสูตร4 ปี ซึ่งคนนี้ชื่อในบอสจำชื่อจริงไม่ได้ แต่เขาจะมาโชว์ให้ดูว่าเมื่อเขาจบไป เขาก็จะใส่เสื้อของบางมดเมื่อ 30 ปีที่แล้วถือว่าเข้ายากมาก ก็มาบอกอาจารย์ครับเนี่ยผมมีมดเดินไต่อันนั้นก็คือความภูมิใจที่เห็นเด็ก ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีอีกหลายท่านที่ได้กลับมาเป็นอาจารย์สอนที่นี่ ก็เป็นผศ.ดล.กันเต็มนะก็เป็นสิ่งที่ดีใจมากๆค่ะ พวกพี่ๆน้องๆที่อยู่ในสาขา ก็มีความร่วมมือร่วมใจกันดีรักใคร่กลมเกลียว ก็คืออยู่จากยุคสมัยที่เป็นคณะศึกษาทั่วไป ในสาขาก็จะสอนเฉพาะวิชาพื้นฐาน แต่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นสาขาคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์ก็มีนักศึกษา มีน้องๆเข้ามาใหม่ อาจารย์ท่านใหม่ก็ มีความน่ารัก แล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกันดูแลช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีค่ะ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไรยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง
ชีวิตหลังเกษียณก็อันดับแรกก็คือต้องรักษาสุขภาพตัวเอง ก่อน ก็คือพยายามออกกำลังกาย แล้วก็สิ่งที่จะทำก็คือท่องเที่ยวคิดไว้ว่าอย่างน้อยปีละครั้งต้องไปต่างประเทศ แล้วก็จะดูแลครอบครัวอย่างดี
ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง
จากตลอดระยะเวลา 30ปีก็
คนที่คอยตรงนี้
ถือว่าครึ่งชีวิต
รอคอยทุกวันเวลา
ก็มีอะไรที่จดจำ
เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา
ทั้งที่ดีแล้วไม่ดีในองค์กรแห่งนี้
อีกครั้ง
แล้วก็หวังว่า สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต การทำงานแล้วก็จะเจอแต่ เพื่อนๆน้องๆไปเจอกันข้างนอกก็ทักทายกันได้ นะก็อย่าลืมกันนะคะ
คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง
ก็จะจดจำที่นี่ไปตลอด ค่ะ